ไตรปิฎกธรรมทางสายกลาง ในเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สวนธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ ถึงเรื่องของการฟังธรรมนะเจ้าค่ะ พอเราฟังธรรมแรกๆใหม่ๆก็ดูเหมือนตื่นเต้นดี และเราก็ชอบฟังมาก แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆแต่พอเราฟังธรรมไปฟังธรรมไปนานๆเราก็รู้สึกเฉยๆกับธรรมเหล่านั้น ฟังก็สักแต่ว่ารู้ว่าฟัง ฟังแล้ว ก็ผ่านไป ลอยหายไป มีแต่ความนิ่งเฉย ในการฟังธรรม ฟัง เข้าใจ แต่ว่าไม่เข้าไป เก็บไว้ ในความจำ หรือว่าไม่เหมือนจะไม่ ไม่ได้จดไม่จำอะไรอย่างนี้เจ้าค่ะ แล้วก็ มันเป็นแบบ เฉยๆไปเลย แบบนี้นะเจ้าค่ะ แต่การพัฒนา ในการรู้ตื่นแตกฉานในธรรม มันก็ไม่ได้มี มากเพิ่มขึ้น มันก็มีแต่เฉยๆอย่างเดียว พิจารณาธรรมอะไร ก็ไม่ค่อยแตกฉาน ไม่ค่อยรู้ในธรรม แต่ว่า เราก็ยัง ไม่สามารถน้อมธรรมเข้าไปได้อีก ทั้งที่จริงๆก็ปรารถนา ที่จะน้อมธรรม ให้ได้ เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ แต่สภาวะของมันเป็นเอง มันเป็นแบบเฉยๆไปเลย ไม่จดไม่จำ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา เราก็เป็นเฉยๆไปอย่างนั้น เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ เราจะมีการพิจารณา หาเหตุหาผลและแก้ไขยังไง เพื่อเราจะได้เข้าถึงธรรมได้ อย่างแท้จริง แล้วก็ เราจะต้องฝึกฝน แบบไหนหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ที่ลูกนั้นสงสัย เรื่องของการฟังธรรมในวันนี้ ซึ่งก็จะเป็นสิ่ง ที่จะช่วยหลายคน ที่กำลัง มาจอดอยู่ตรงนี้แล้วไปต่อไม่ได้ ใช่ว่า ไม่เคารพไม่อยากฟัง ใช่ว่าไม่อยากจะจดจะจำไม่อยากปฏิบัติตาม แต่ว่า มันมีสภาวะที่มันเกิดขึ้นในตัวของมันเอง ซึ่งก็พยายามหาวิธีแก้ไข แต่ก็คงจะ ไม่รู้ว่าจะแก้ไขและไปยังไงต่อ ซึ่งสภาวะธรรมตรงนี้ ก็เกิดขึ้นกับหลายคน พระยาธรรมเอ่ย ให้ลูกทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจ คือตั้งใจของตน ให้เป็นกลางให้ว่างๆ น้อมพลังชาร์จพลัง เข้าสู่ดวงจิตของตน อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งตรึกตรองไตร่ตรองอะไรทั้งหมด วางจิตของตนให้นิ่งเฉย เจอกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วค่อยๆเติมพลัง ให้กับจิตของตน ด้วยการโน้มพลัง จากองค์พระพุทธเจ้า น้อมพลังเย็นๆเข้าสู่ศูนย์กลางกาย ปล่อยจิตปล่อยใจให้ว่างให้ว่างเฉย แล้วก็นึกถึง พุทธานุสติคือระลึกนึกถึงองค์พระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธรูปพระองค์ใดพระองค์หนึ่งที่ลูกนั้น จำได้ก็ได้ลูก นึกถึงองค์พระ แล้วก็ น้อมพลังจากองค์พระนั้นสู่ตน แทนองค์พระพุทธเจ้า พระยาธรรมเอ่ย ค่อยๆน้อมไป ชาร์จพลังไปเช่นนี้ ทำจิตให้ว่างให้เบาแล้ว ก็น้อมพลัง จากองค์พระพุทธรูปเข้าสู่ตน พุทธานุสติ และลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ลูก น้อมพลังไป ชาร์จพลังไป จนกว่า ดวงจิตของลูกจะนิ่งสงบ และเกิดพลังสว่างไสว จนกว่าองค์พระพุทธรูป ที่ลูกนึก ขึ้นมาเป็นองค์แทนองค์พระพุทธเจ้านั้น ก็จะปรากฏขึ้นแล้วสว่างไสว ลูกก็น้อมพลัง ชาร์จพลังตรงนี้ให้มันเต็ม เมื่อพลังตรงนี้เต็มแล้ว ลูกก็ค่อยๆพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริง ลูกลองพิจารณาดูดีๆว่า เมื่อจิตใจของเรานี้ ฟังธรรมแล้ว ไม่เข้าใจจริงๆหรือเปล่า ธรรมทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟัง ที่ครูบาอาจารย์สอนสั่งก็ดี ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันทุกวัน ธรรมเหล่านี้มันหลุดลอยหายไปจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันไปแอบซ่อนอยู่ในดวงจิตของเรา มันมีอยู่ในดวงจิตอยู่ เมื่อเราเจอกับปัญหาสิ่งทดสอบ เจอกับเรื่องราวอะไรก็ตาม เราก็สามารถ ดึงเอาสภาวธรรมที่เป็นธรรมะ ที่เป็นธรรมคำสอน ขึ้นมาใช้ เพื่อที่จะปกป้องตนเองไม่สร้างกรรมไม่ดี เพื่อที่จะถอดถอนสิ่งที่กระทบเข้ามาหาตน ตนนั้นสามารถใช้และทำเช่นนี้ได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าพิจารณาดูแล้ว เรานี้ สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ เมื่อเจออะไรกระทบก็ตามปัญญามันหมุนรอบ พาให้เราพิจารณาถอดถอนสิ่งนั้นออกไปจากตัวเราได้ เห็นแจ้งเห็นตามความเป็นจริง ของสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตามกฎธรรมชาติ ปล่อยวางละวางวางเฉย ไม่มีสิ่งใดกระทบจิตใจของเรา และเมื่อถึงเวลา ธรรมทั้งหลายที่เราเคยฟังไปนั้น มันจะผุดขึ้นมาและฉุดช่วยเรา ให้พ้นจากภัยคือความทุกข์ทั้งหลายได้ ถือว่าใช้ได้ลูก แสดงว่าจิตของเรานั้น มันบันทึกธรรมเอาไว้ในดวงจิต จิตดวงนั้น มีพลังความรู้ตื่นอยู่ เพียงแต่เขาทรงสภาวะนิ่งๆเฉยๆและตัวเขาเอง ก็รับรู้ได้ทุกอย่าง จิตนั้น แตกฉานในธรรมเข้าใจในธรรมอยู่ เพียงแต่เขา ทรงอยู่ในสภาวะอารมณ์ ที่นิ่งเฉย ไม่ยึดไม่ถือไม่เก็บเกี่ยวอะไรให้ต้องเป็นอะไรอีก แค่วางให้มันว่างๆเฉยๆฟังสิ่งที่ดีก็ไม่ยึด ฟังสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ยึด แต่ถ้าสิ่งที่ดีนั้น เราก็ พิจารณาและเก็บไว้ในดวงจิตของเรา โดยที่จิตของเราก็เติมพลังความสว่างไปทุกวันทุกวัน จนพอถึงเหตุปัจจัยที่เราจะต้อง เอาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นออกมาช่วยเรา ให้เราแก้ไขสถานการณ์สิ่งกระทบเหตุต่างๆที่กระทบเข้ามาได้ อย่างผู้มีธรรม ผู้ไม่ทุกข์ไม่จมอยู่ในอำนาจแห่งความทุกข์ความหลง ควบคุมดูแลตน ให้คิดดีพูดดีและทำดีได้ ถอดถอนความทุกข์ออกจากจิตใจได้ โดยที่ไม่จมอยู่กับอำนาจแห่งความทุกข์ ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ลูก และเมื่อเป็นเช่นนี้ เราได้พิจารณาดูแล้ว ว่าจิตของเรายังรู้ตื่นอยู่เอาตัวรอดได้อยู่มีธรรมอยู่ข้างใน เมื่อเราจะใช้ถือว่าใช้ได้ ทีนี้เราก็ไปพิจารณาดูตัวสัญญา คือหน่วยความจำจำได้หมายรู้ ที่มันอยู่ในกายหยาบอยู่ในขันธ์ห้าลูก ที่เรานี้ จะจำอะไรไม่ได้เพราะว่า กล่องความจำ คือตัวสัญญาของเรานั้น มันพังไปเสียไปหรือเปล่า มันก็เลยไม่จดไม่จำอะไรเลย เรื่องอะไรมามันก็ผ่าน เข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรก็ตาม มันไม่จบไม่จดไม่จำอะไรสักอย่าง มันเป็นเฉยๆไปเลยหรือเปล่า ระบบของหน่วยความจำนั้นมันดีไหม หรือว่ามันไม่ดีแล้ว หรือว่ามันจดมันจำแต่เรื่องราวที่ไม่ดี เรื่องไหนที่ดีที่สอนที่ชี้ทางบอกทางจากธรรมคำสอน จำไม่ได้ แต่ถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องชาวบ้านเรื่องไหนไม่ดี เรื่องไหนที่ เป็นสิ่งที่ เรานั้นไม่ควรจดจำแต่เราจดจำได้ดีมาก แสดงว่าตัวสัญญาไม่เสียไม่พัง แต่ตัวเราเองไม่มีความใส่ใจที่จะฝึกฝนตน ให้จดให้จำ ให้ระลึกรู้ ในสิ่งที่ดีแล้วก็ชอบไปเอาแต่สิ่งที่ไม่ดีมาบันทึกเอาไว้ แสดงว่าเราต้องฝึกปรับปรุงแก้ไข ฝึกฝนขัดเกลาเจรไน เพื่อที่จะให้ จิตของเรานี้ควบคุม ตัวสัญญาให้มันจดจำเรื่องราวที่มันดีๆหน่อย ทิ้งสิ่งไม่ดีไป เราก็ลองตรวจสภาวะดูก็แล้วกันนะพระยาธรรม ว่ามันเกิดจากสมองของเรานี้ เกิดจากตัวสัญญา ที่มันไม่จดไม่จำตัวสังขาร ที่มันไม่พิจารณา จนก่อให้เกิด ความวางเฉย แต่เราก็ได้ประโยชน์ หรือ เกิดความปล่อยปละละเลย นิ่งเฉยจน ไม่เอาไหนไม่เอาอะไร แต่ก็ไม่ได้เรื่องอย่างนั้นหรือเปล่า เราก็ลองพิจารณาดูให้ดี ลูกเอ๋ย เมื่อเรานั่งนิ่งทำจิตให้สงบตั้งมั่น และเรานี้ ก็ชาร์จพลังเติมพลังให้จิตจนเต็ม เราก็ค่อยๆพิจารณาและทบทวนดู ด้วยตัวของเราเองนั่นแหละลูก เราก็จะหาคำตอบได้ และพระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้ที่ ฟังธรรมที่เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยก็คือ บุคคลผู้ที่ ฟังธรรม จากการพิจารณาธรรมของตัวเรานี่แหละลูก เพราะถ้าธรรมมันแตกฉานขึ้นมาในจิตใจ แตกฉานขึ้นมาในเรื่องราวเรื่องนั้นๆที่เราพิจารณา ธรรมเหล่านั้นจะสว่างไสวเกิดขึ้นที่ดวงจิตของเราอย่างแท้จริง และแสดงว่าจิตของเราเห็นธรรมแล้วด้วยตัวของเราเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นจึงควรพากันฝึกจิตให้มีพลัง และพยายาม พิจารณาหาเหตุหาผลในสิ่งที่ตนเองเป็นและติดขัดอยู่ให้เจอ บางสิ่งดูจะใกล้กันแต่แตกต่างกันลูก บางคนวางเฉยแต่จิตนั้นบันทึกไว้ได้ บางคนไม่บันทึกเพราะตัวสัญญามันไม่ดีเกี่ยวกับระบบของร่างกาย บางคนไม่บันทึกเพราะไม่เอาใจใส่ ปล่อยวางนิ่งเฉย แล้วก็ปล่อยปละละเลยไปก็มี ปล่อยวางนิ่งเฉย แต่สามารถที่จะเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้ ในดวงจิตของตนเมื่อเจอปัญหาสามารถแก้ไขได้ก็มี เป็นเช่นนี้แหละลูก แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ควรที่จะพิจารณา พิจารณาให้เห็นธรรมให้ธรรมแตกฉาน สอนธรรมกับตนเองอยู่เป็นประจำอันนี้แหละสำคัญลูก ให้ธรรมะมันเกิดขึ้นในใจของเรา ให้เราได้พิจารณาทุกสิ่งที่มันกระทบเข้ามาและติดขัดได้อย่างรู้ตื่น ให้เรารู้เหตุรู้ผลในสิ่งที่กระทบเข้ามาและเป็นอยู่ในตัวของเราอยู่เสมอ หาเหตุหาผลให้เจอ และมันฟังธรรมที่มันเกิดขึ้นในตัวของเราพิจารณาธรรมเหล่านั้นอยู่เสมอ ต่อให้ลูกจะฟังธรรม ดีแค่ไหนต่อให้ลูกจะได้ฟังธรรมจากใครก็ตามลูก สิ่งเหล่านั้นก็ยังเป็นธรรมภายนอกอยู่ ยังเป็นสิ่งที่ลูกต้องน้อมเข้าไป ฝึกฝนพิจารณาปฏิบัติ ให้ธรรมนั้นเกิดขึ้นในใจของลูกอีก อีกระดับหนึ่ง ถ้าลูกเพียงแค่เห็นธรรมตามที่คนอื่นชี้บอกผ่านหูแล้วก็ผ่านไป ยังใช้ไม่ได้ ธรรมเหล่านั้นยังเป็นของภายนอกอยู่ยังเป็นของบุคคลผู้อื่นอยู่ ลูกจำเป็นที่จะต้องหมั่นฝึกฝนอบรมตน ให้จิตของตนนั้นเข้าใจธรรมเข้าถึงธรรมด้วยการพิจารณาด้วยตัวของลูกเอง การฟังธรรม ในการพิจารณา ในตัวของลูกการที่จิตรู้ตื่นเห็นธรรม และสอนตัวของลูกไปเรื่อยๆนั้น จึงถือว่าเป็นการฟังธรรมที่ดี และเป็นการฝึกฝนที่ดีที่จะเกิดประโยชน์แก่ตัวของลูกอย่างแท้จริง ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย การฟังธรรมที่เกิดประโยชน์ที่สุดก็คือ ฟังธรรมที่มันผุดขึ้นเกิดขึ้นในใจของเราเมื่อเราได้รับฟังธรรม จากผู้ที่ บรรลุธรรมรู้แจ้งรู้ตื่นในธรรม ได้กล่าวถึงธรรมเหล่านั้นให้เราฟัง เราก็น้อมไปจดไปจำไปพิจารณาไปฝึกฝนขัดเกลาจิตของตนเอง จนธรรมนั้นเกิดขึ้น ให้ใจของเราเทศธรรมะให้เราฟัง ให้ใจของเรา จิตของเรา ฝึกสติฝึกปัญญาให้เรารู้ตื่นกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเป็นอยู่กระทบเข้ามาฝึกกันเช่นนี้ ลูกจะได้เป็นผู้ที่ รู้และเข้าใจในธรรมอย่างแท้จริงสามารถเอาตัวรอดได้ พระยาธรรมเอ่ย เช่นนี้ละลูก บางท่านก็จดจำไว้ในดวงจิต ไม่ยึดติด แต่สามารถเอามา ปรับใช้ได้เมื่อเจอกับปัญหาที่ต้องแก้ไข เป็นเช่นนี้ถือว่าใช้ได้ บางท่านก็ อาจจะอยากจดอยากจำอยู่ อยากน้อมเข้าไปสู่จิตสู่ใจอยู่แต่ตัวสัญญาใน ระบบร่างกายนั้นมันไม่ดีพอ บางท่านนั้น ระบบร่างกายดีหมดทุกอย่าง แต่ชอบจดจำแต่เรื่องไม่ดีเรื่องดีๆไม่ค่อยจะจดจำไม่เอามาใส่ใจตน แบบนี้ถือใช้ไม่ได้ ถือว่าเป็นการปล่อยปละละเลยไม่ตั้งใจควรปรับปรุงตัวเองให้ตั้งใจมากเพิ่มขึ้น และการที่เราจะฟังธรรมจากใครเข้าใจธรรมนั้นมากเพียงใดก็ตาม ก็ย่อมเกิดผลไม่เท่าการที่เรา ฟังธรรมในจิตใจของเราและเข้าใจธรรมในจิตใจของเรา ฝึกจิตให้รู้แจ้งเข้าใจในธรรมเหล่านั้นตามด้วย ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ยไม่ปฏิเสธการฟังธรรมจากผู้อื่น แต่เมื่อฟังธรรมจากผู้อื่นแล้ว ควรน้อมเอาเข้าไปพิจารณาให้ธรรมเหล่านั้นแตกฉานเกิดขึ้นในจิตของตนด้วยจึงจะใช้ได้ลูก จึงจะเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงจึงจะเป็นธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว แก่ตัวของเราอย่างแท้จริง เมื่อเราจดเราจำไม่ได้ เราก็หมั่นทบทวนเอาสิลูก เมื่อเวลานั้นเราฟังไป เราอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เข้าใจแต่จำไม่ค่อยได้บ้าง แต่เราหมั่นทบทวนสิลูก เมื่อเวลาผ่านไป เดินจงกรมไปนั่งไปนอนไป เราก็พิจารณาถึงธรรมนั้นว่า เมื่อเช้าเราได้ฟังธรรมอะไรนะ พิจารณาตามไปเรื่อยๆแล้วก็ ทำให้จิตของเราเข้าใจในธรรมนั้น แตกฉานในธรรมนั้น มันพิจารณาเข้า มันทบทวนเอา แล้วก็ฝึกสรุปธรรมเหล่านั้นด้วยตัวของเราคนเดียว เราต้องฝึกแบบนี้ลูก ธรรมเหล่านั้นมันจะได้ไม่หายไป เรายิ่งจำอะไรไม่ค่อยจะได้ หูฟังก็ไม่ค่อยจะได้ยิน เราก็ยังไม่มีความภาคเพียร ที่จะฝึกฝนตน ให้เข้าถึงเข้าใจธรรมเหล่านั้นอีกเราก็ยิ่งมีแต่ความไม่รู้ความไม่เข้าใจเกิดขึ้นเท่านั้นแหละลูก ฉะนั้นให้พยายามให้เพียรพยายาม เมื่อฟังธรรมแล้ว เข้าใจได้แค่ไหน ก็ไม่ใช่ทิ้งอยู่แค่นั้นลูก ถ้าเราเข้าใจยังไม่กระจ่างแจ้งในหนึ่งวันนั้นเรามี เวลาตั้งมากมาย เราก็กลับไปพิจารณา พิจารณาถึงธรรมเหล่านั้นครั้งแล้วครั้งเล่าหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง พิจารณาให้มันเข้าใจฟังให้มันเข้าใจ พิจารณาให้ฉันธรรมเหล่านั้นแตกฉานในจิตของเรา แล้วจึงค่อยผ่านไปเป็นหัวข้อหัวข้อไป ถ้าเราใส่ใจสักหน่อย เราก็ย่อมสามารถที่จะน้อมเอาธรรมอันประเสริฐเข้าสู่จิตของเราได้ละลูก ค่อยๆฝึกเช่นนี้ ก็ในเมื่อเรารู้ว่า เราด้อยในความจำเราจดจำไม่ได้เราก็ต้องใช้ความพยายามที่มากกว่าปกติ เพื่อที่จะได้พิจารณาธรรมเหล่านั้น ให้รู้ตื่นแตกฉานเข้าไปสู่จิตใจของเราขัดเกลาดวงจิตของเรา ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ทำจิตทำใจให้เป็นกลางให้ว่างให้เบาสบาย แล้วรับฟังธรรมแต่ละวัน ด้วยความว่าง ฟังแล้วก็พิจารณาให้เห็นตาม ถ้าจดถ้าจำไม่ได้ ก็มันทบทวนเอา แล้วลูกนั้นก็จะเป็นผู้ที่สามารถ พัฒนาตนเองไปสู่ความเจริญในการฟังธรรมได้ลูก แต่ถ้าฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจอยู่แล้ว ก็ยังปล่อยปละละเลยไม่สนใจ วันนี้ฟังเรื่องนี้ก็ทะลุหูไปวันนั้นฟังเรื่องนั้นก็ทะลุหูไป ไม่ไป ตรึกตรองพิจารณาทบทวน ฟังแล้วก็ทิ้งเลยทิ้งเลยทุกวันทุกวันก็ทิ้งไปก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกลูก เราต้องหมั่นทบทวนอยู่เสมอ จึงจะเกิดประโยชน์แก่เราอย่างแท้จริง เช่นนี้ล่ะลูก พอจะเข้าใจบ้างแล้วหรือยังเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ให้เราหมั่นทบทวนว่าตัวของเราสามารถดึงธรรมมาใช้ได้หรือเปล่า เมื่อเกิดปัญหา เรานี้ จำไม่ได้เพราะระบบสมองของเราไม่ดี หรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ใส่ใจ แต่เราควรที่จะน้อมไป ฝึกฝนพิจารณาซ้ำๆ ให้เราแตกฉานในธรรมนั้นให้ธรรมนั้นเกิดขึ้นในจิตใจของเรา เราทำเช่นนี้บ่อยๆ การพัฒนาในเรื่องของธรรมะมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ยิ่งเราไม่มีความจำ ยิ่งเรา ก็ต้องใส่ใจมากเพิ่มขึ้น ทบทวนมากเพิ่มขึ้น เพื่อตัวของเราจะได้รู้และเข้าใจธรรม ให้แตกฉานมากยิ่งยิ่งขึ้น พอจะเข้าใจเช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ